ฮัลโหลทุกคนเดี๋ยวขอเช็คก่อน ไม่ต้องเช็คหรอก ได้อยู่ได้อยู่ แบบ Skibidi Toilet Tower Defense กลับมาเปิดแล้วโว้ยทุกคน โอ้โหเราเป็นชาติตัวก็กระโปงตัวกูเลยไอ้ที่ ไหน อุ้ย ไงบ้าง น่าสนใจ Dream มาแล้วจ้า เนี่ย Dream Boy Dream อุ้ย เก่งจังเพื่อน Boy Dream เราเจอมือ Boy Dream What the heck Nightmare ว่าไงโอ้โหนี่นี่นี่กูเลือก hard เพราะเรามาเล่น hard ไม่ใช่เหรอ ก็เราเล่น hard ดิโอเคแล้ว กูมาเล่น hard กูต้องมา ต้องโหมด hard ดี วางไว้ตรงนี้อะไรกู ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเดินมาแล้วลูกปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กเร็วๆ Skibidi Toilet มาแล้วปุ๊กปิ๊กเร็ว เร็วเร็วปุ๊กปิ๊ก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 เฮ้ปุ๊กปิ๊กกูรำคาญไอ้สัตว์ไม่ต้องเรียกกูอ้าวโทษทีโทษทีปุ๊กปิ๊กพอโอเคโอเคปุ๊กมึงจะไม่หยุดอีกเออ เอาเลยปุ๊กปิ๊กอย่างนั้นแหละ ปุ๊กปิ๊กยิงมันเพื่อความหวังของมนุษยชาติไอ้หามึงตายหาไกลๆไปเฮีย พวกขยะ ไปเลยปุ๊กปิ๊กเราเชื่อตัวได้ ปุ๊กปิ๊ก โอเคเพื่อน เราเชื่อตัวได้ โอ้ยยิงให้มันตายได้ yes yes sir โอ้ย เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย โอ้ยกดผิดกดผิดไม่ Hey yo motherfucker Hey yo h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 ey yo Bye Dim Bye Dim Among Us ตุ้ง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  โอ้หน้ากากนี้กูก็มีตุ้ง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  Bye Dim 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 บรอยดีมฮ่าฮ่า นี่มัน GK Toilet จีเหลี่ยมของเราน่ะ What the heck GK ของเราน่ะอยู่ มันอยู่ในกับมันอยู่ใน GK ของเราน่ะอยู่ GK เป็น G เหลี่ยมเป็นเกย์ทุกคน แต่แม่งเหลี่ยมจัดๆเลย รู้ไหมรู้กูเราทำไม G เหลี่ยมแม่งเหลี่ยมจัดจัด G เหลี่ยมแม่งเหลี่ยมจัดจัดไม่มีEaster egg อะไรใช่ไหม G เหลี่ยมแม่งเหลี่ยมจัดจัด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  G เหลี่ยมของเราน่าอยู่ อะไรของกูวะเนี่ย ปุ๊กปิ๊กจัดการมันปุ๊กปิ๊ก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  เย้ ปุ๊กปิ๊กของเราหน่าเกย์ ปุ๊กปิ๊กเป็นเกย์ทุกตัว เด็กๆก็ชอบเกย์ปุ๊กปิ๊กเพราะปุ๊กปิ๊กทุกคนเป็นปุ๊กปิ๊กทุกคนเป็นเกย์ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กทุกตัวเป็นเกย์ปุ๊กปิ๊กทุกตัวเป็นเกย์ ปุ๊กปิ๊กของเราน่ะ ปุ๊กปิ๊กทุกตัวเป็นเกย์ What the heck? I like ปุ๊กปิ๊ก I like ปุ๊กปิ๊ก I like ปุ๊กปิ๊กโอ้ จัดการมันเลยปุ๊กปิ๊กเราเชื่อมั่นในตัวของนาย จงทำให้ดีที่สุด คนไทยกันไหม ใช่ ใช่ เราคนไทย ใช่ เราคนไทย ทำคลิป เราอัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ เราอัดคลิปอยู่ โอ้ย อัดคลิป อัดคลิป อ้าย พิมพ์ไม่ได้อีก ช่างมัน อัปเกรด อัปเกรด เออ กูไม่จะบอกนะเว้ย เพื่อนกูอ่ะ ไอ้ฟ้าเว้ย กูยังจะบอกนะ ไอ้ฟ้าคือแบบ มันไปแบนโปรใช่ไหม มันเจอโปร มันก็report โปรเว้ย แล้วมันโดนแบนกลับ เพราะอะไรไม่รู้อ่ะ มันแบบแบนโปรแล้วมันก็โดน เกม Roblox แบนกลับ กูงงเลย What the fuck เกม Roblox โคตรดี มาวางทับหน้าหน่อยแล้วกัน ไปเลย เนี่ยแล้วมองแต่จริงจะไป ทอดมี ไม้หนึ่ง ต่อยมัน ไอ้เงาะ ลดคูดาวซะ ลำแสงฆ่าดวงตา ลำแสงฆ่าดวงตาโอ้ my god Jesus Christ Skibidi toilet skibidi skibidi toilet skibidi toilet เอาโถส้วมชนเลย น้ำมันบอส toilet นี่นะโอ้ my god Hello แก แอมมาไม่โมเนมา ใช่มันมาได้แค่สองตัวใช่ไหมใช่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 มาได้แค่สองตัว Go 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 มันบอส toilet นี่นะจัดการมันโอ้ อุ้ยนี่มันเก800 800โอเคเฮ้ยอันนี้อะไร500เหรอ ได้ได้ได้ก็เถอะ up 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 ตื่น ไงเพื่อน เดี๋ยวทำไม อ๋อใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อใช่ใช่ใช่ น้ำมัน Give it up, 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 yes, yes. Give it up, deep, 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 deep. Skibidi, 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 skibidi. โอ้โห ต่อไปเป็น Titan Cameraman อย่างไร จัดการมันปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กร่างอัปเกรด ถือปืนอากาแล้วตอนนี้ ต่อไปจะไปเป็นปุ๊กปิ๊ก Titan Cameraman ไม่นะปุ๊กปิ๊กจัดการมัน ไอสคริปต์ฉันคลิปเวฟไว้ค่ะ กูตบหัวดังแป๊ะเลย อุ้ย what the heck is that นี่มันอะไรเนี่ย Oh my gosh จัดการมันปุ๊กปิ๊ก รีบออกมาโอ้ยชิบ สวยแล้ว นำแสงฆ่าดวงตา เนี่ยปุ๊กปิ๊กจัดการมันลูก ไม่ ไม่ โอเครอด นี่คือผลจากการ skip wave ไม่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 ชิบหายกันหมดแล้วชิบหายกันหมดแล้วไม่ ชิบหายกันหมดแล้ว ชิบหายหมดแล้วไม่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา จะบอกอย่าเข้ามานะ คุก